หงอคง ปะทะลิงหกหู หรือหงอคงตัวปลอม โดย นิธิพันธ์ วิปวิทย์ ในวรรณกรรมไซอิ๋ว มีปีศาจตัวหนึ่ง ซึ่งแปลกกว่าใครเพื่อน นั้นก็คือหงอคงตัวปลอม เดิมหงอคงเป็นลิงเถื่อน ระหว่างเดินทางร่วมกับพระถังซัมจั๋งไปอัญเชิญพระไตรปิฎก มักขจัดปัญหาด้วยความซาดิส หลังหนึ่ง อาละวาดกลุ่มโจรที่หมายจะเข้าปล้นพระถัง แต่ดันมันมือวิสามัญหัวหน้าโจรตายไป2 คน หนำซ้ำยังเห็นเป็นความภาคภูมิใจ พระถังด่าว่าหงอคงยกใหญ่ แค่ปราบโจรคิดปล้นชิงสิ่งของยัยต้องฆ่ากันด้วย ลำพึงขอขมาศพกับหัวหน้าโจร พร้อมต่อว่ากระทบหงอคงไม่ขาดปาก หงอคงได้ฟังดังนั้น ทั้งโมโห ทั้งน้อยใจ เอาไม้เท้ากระแทกดิน เออ หากเจ้าทั้งสองคิดว่าตายไม่เป็นธรรม จะไปฟ้องใครก็เชิญ ทั่วเมืองบาดาล DSI จนถึงเง็กเซียนฮ่องเต้ ข้ารู้จักทั้งนั้นแหละ เส้นใหญ่ใจกล้าจริงๆ หงอคง ค่ำนั้น ทีมพระถังเข้าพักที่บ้านผู้เฒ่าท่านหนึ่ง สักพัก ผู้เฒ่าจึงรู้ว่าลูกชายของตนคือหนึ่งในสมุนโจรที่เพิ่งโดนหงอคงจัดการไปเมื่อกลางวัน และกำลังจะกลับถึงบ้าน เพื่อป้องกันเรื่องร้าย จึงรีบปลุกให้พระถังกับพวกหนีไป ที่ไหนได้ลูกชายผู้เฒ่าและพวกรู้เรื่อง และรีบออกตามแก้แค้น พอรุ่งเช้าโจรแก๊งนั้นก็ตามมาทัน ทั้งหมดปรี่เข้าใส่ หงอคงอาสาจะจัดการและให้พระถังเดินทางต่อ ก่อนแยก พระถังเตือนย้ำๆว่าให้ไล่ไปก็พอ อย่าถึงกับต้องฆ่าแกงกันเลย จริตอย่างหงอคงนั่นหรือจะฟังใครที่ไหนเล่า ได้ทีระบายอารมณ์โทสะ เสียงฟาดฟันดังกระหึ่มไปทั่วทั้งพื้นปัตตภี ตีกันไม่กี่ทีเล่นเอาสมุนโจรทั้งหมดกองกับพื้น แถมยังตัดหัวลูกชายพ่อเฒ่าเอาไปให้พระถังดู พระอาจารย์นี่ไงหัวไอ้ลูกทรพี พ่อมันแสนดีทำไมทำตัวเร็วๆได้ลง พระถังหน้าถอดสี ต่อด้วยเลือดขึ้นหน้าทันควัน คราวนี้หงอคงทำเกินไปอย่างให้อภัยไม่ได้ พระถังลงจากหลังม้าสวดมนต์รัดกระหม่อมหงอคง หงอคงกลิ้งเกลือกทรมาน พระถังสวดต่อนับ10จบ จนกระหม่อมหงอคงแทบบิดเบี้ยว แล้วบอกกับหงอคงว่า เจ้าเห็นสรรพสิ่งไร้ค่า เยี่ยงนี้ ข้าจนใจไร้คำพูด เราไม่ต้องการเจ้าร่วมทางอีกต่อไป หงอคงเพิ่งสำนึกแม้รู้ตัวว่าทำผิดไป ได้แต่แจ้งพระอาจารย์ว่าทำไปด้วยเจตนาดี พระถังไม่ฟังพร้อมทั้งขับไล่หงอคงและขู่ว่าหากยังดื้อด้านจะท่องมนต์ต่อ หงอคงทั้งเจ็บใจทั้งเป็นห่วงทำดีได้ชั่วแท้ๆว่าแต่พระถังไม่มีค่าอารักขาจะเป็นอันตรายแต่ทำไงได้คราวนี้ดูแล้วพระถังจะตัดใจแน่แล้ว หงอคงจึงเหาะเหินไปขอความช่วยเหลือจากเจ้าแม่กวนอิม จากไปหลายวัน ละถังยังคงเดินทางต่อไปในแดนกันดาร วันหนึ่ง ทั้งตือโป๊ยก่ายและซัวเจ๋งไปบิณฑบาตขออาหาร พระถังนั่งพักใต้ต้นไม้หงอคงเหาะลงมานำผลไม้มาให้ และเอ่ยขอติดตามพระถังต่อ ข้าไม่มีอาจารย์ข้ายังหาที่ไปได้แต่ถ้าอาจารย์ไม่มีข้าอาจารย์จะเดินทางต่อไปได้อย่างไร พระถังหลับตาทำสมาธิแล้วกล่าวว่า เราไม่ขอรับอาหารและความช่วยเหลือใดๆจากคนใจบาป หงอคงโมโหมากคิดฟาดกระบองใส่พระถัง แต่ถ้าทำเช่นนั้น เรื่องไซอิ๋วคงจบแค่ตรงนี้ หงอคงยั้งมือแค่นำกระบองออกมาแตะลงที่บ่าพระถัง เพียงเบาๆแต่อานุภาพอาวุธวิเศษทำพระถังสลบไป แล้วหงอคงก็ขโมยสัมภาระทั้งหมดไป ซึ่งรวมถึงใบผ่านทางทั้งหลาย ตือโป๊ยไก่และซัวเจ๋งกลับมาเห็นอาจารย์สลบจึงเข้าช่วยเหลือ และเมื่อรู้เรื่องทั้งหมดก็โกรธมากพระถังไม่ได้คิดแค้น แต่คิดเพียงอยากเดินทางไปต่อให้ได้หวังแค่ให้ได้ใบผ่านทางคืนมาจึงมอบหมายให้ซัวเจ๋งไปเจรจาพร้อมกำชับว่าถ้าหงอคงให้ใบผ่านทางกลับมาก็ดีถ้าไม่ได้ให้อย่าได้ไปวิวาทเด็ดขาดให้ไปหาเจ้าแม่กวนอิมซัวเจ๋งเดินทางไปหาหงอคงที่เขาหัวกัวซานพบหงอคงนั่งพลิกอ่านใบผ่านทางอยู่จึงเข้าทวงถามคืนแต่หงอคงว่า อาจารย์ไม่ต้องการข้าข้าก็จะตั้งทีมไปอัญเชิญพระไตรปิฎกเองพร้อมเสกขบวนพระถัง ม้าขาวตือโป๊ยก่ายซัวเจ๋งออกมา ซัวเจ๋งโกรธมากเข้าไปตีหัวซัวเจ๋งปลอมจนกลายร่างเป็นลิงลูกสมุน หงอคงสั่งฝูงลิงล้อมไว้ซัวเจ๋งฝ่าฝูงลิงไปได้แล้วรีบไปหาเจ้าแม่กวนอิม เมื่อไปถึงตำหนักเจ้าแม่กวนอิมกลับพบว่าหงอคงอยู่ข้างๆเจ้าแม่ซัวเจ๋งลุกเข้าไปต่อสู้กับหงอคง แต่เจ้าแม่กวนอิมห้ามไว้แล้วจึงรู้ว่าหงอคงที่อยู่ตรงหน้าไม่ได้กลับหัวกัวซาน แต่อยู่ในสายตาเจ้าแม่กวนอิมตลอด หงอคงขอตามซัวเจ๋งกลับไปที่หัวกัวซาน พบว่ามีหงอคงอีกตัวอยู่ที่นั่น ทั้งคู่รุดเข้าต่อสู้ต่อยตีกัน ยืนยันว่าตัวเองนี้แหละคือหงอคงตัวจริง สู้กันอยู่นานไม่รู้แพ้รู้ชนะ ฝีมือขนาดหงอคงยังไม่เคยต้องต่อกรกับใครแล้วเสมอได้แบบนี้ นี่ยังใช้กระบวนท่าเดียวกันอีก ซัวเจ๋งไม่รู้ใครเป็นใคร ไม่กล้ายื่นมือเข้าไปช่วย เมื่อสู้ไปไม่รู้แพ้รู้ชนะจึงคิดยืมมือคนอื่นมาตัดสิน ปรากฏว่าเจ้าแม่กวนอิมก็แยกไม่ออก จึงใช้วิธีท่องมนต์รัดกระหม่อมทั้งคู่ก็ลงไปดิ้นทุรนทุรายด้วยกัน ร้อนถึงต้องขึ้นสวรรค์ไปใช้กระจกส่องปีศาจ แต่ส่องไปก็พบว่าเป็นลิงหงอคงทั้งคู่ เหาะไปพึ่งสิงเทพเจ้าที่รู้เรื่องราวทุกสรรพสิ่ง แต่คำพูดที่สิงเทพเจ้ากล่าวคือ ข้ารู้ความจริงแล้ว แต่เจ้าทั้งคู่ไปให้พระยูไรตถาคตตัดสินจะดีกว่า ทั้งคู่ไม่มีใครกลัวการพิสูจน์ ต่างอ้างว่าตนเป็นตัวจริงทั้งคู่ อ้างไปก็ตีกันไป ไม่มีใครยอมใคร ไม่มีใครเพลี่ยงพล้ำ จนมาถึงต่อหน้าพระยูไล พระยูไลเห็นทั้งสองก็เข้าใจ อธิบายกับเจ้าแม่กวนอิมว่า ปีศาจที่ปลอมตัวมาเป็นหงอคงนี้ อยู่นอกภพภูมิสรรพสัตว์ทั่วไป มันคือปีศาจลิงหกหู พร้อมชี้ไปที่ตัวปลอม ลิงหกหูรู้ว่าโดนจับได้ รีบแปลงกายเป็นผึ้งบินหนี พระยูไลโยนบาตรครอบไว้ พอเปิดแง้มออกมา หงอคงตัวจริงจึงวิ่งเข้าฟาดด้วยกระบองวิเศษจนตายคาที่ จากนั้นเจ้าแม่กวนอิมจึงพาหงอคงไปส่งให้พระถังดังเดิม พร้อมอธิบายว่าหงอคงที่ทำร้ายพระถังไม่ใช่ตัวจริง และพระถังยังต้องให้หงอคงอารักขาในภารกิจอัญเชิญพระไตรปิฎกต่อไป พระถังสงบใจรับหงอคงไว้ จากนั้นต่อมาพระถังกับหงอคงไม่มีความขัดแย้งรุนแรงขนาดนี้อีกเลย เหมือนจะจบด้วยดี แต่ที่ค้างคาคือหงอคงตัวปลอมคือปีศาจอะไร ในจักรวาลไซอิ๋วปีศาจทุกตัวจะมีที่มาที่ไป มีหลักแหล่งอาศัย จุดประสงค์ก็มักเข้าใจง่าย เช่น อยากอายุยืนจากการได้กินเนื้อพระถัง หงอคงตัวปลอมไร้ประวัติไม่อยู่ในสารระบบที่เจ้าแม่กวนอิมรู้จัก แถมยังต้องการไปอัญเชิญพระไตรปิฎกกับพระถัง พอโดนปฏิเสธก็ดันอยากตั้งขบวนไปเสียเอง จนไม่พ้นคิดไปได้ว่าหงอคงตัวปลอมก็คือหนึ่งในหงอคงตัวจริง เป็นหงอคงที่โกรธแค้นและเห็นว่าตนเองถูก และมีฝีมือมากพอไม่ต้องง้อพระถัง ทั้งสองต่อสู้ไม่เคยแพ้ชนะกัน จนคนที่ออกมาแยกคือพระยูไล ทั้งหมดนี้ผู้แต่งวรรณกรรมไซอิ๋ว ไม่ได้เฉลยอะไรไว้ ปล่อยให้ผู้อ่านนั่งฉงก คล้ายดูหนังของคริสโตเฟอร์โนแลน ลิงหกหูยังคงโลดแล่นอยู่ในโลกไซเบอร์โซเชียล ลิงหกหูยังคงผุดขึ้นมาทุกครั้งเมื่อวิวาทกลางถนนหนทาง ข้าเท่านั้นที่ถูกต้องเป็นธรรม ข้าเท่านั้นที่แก้ปัญหาได้ ปัญหาทุกอย่างแก้ได้โดยการทำลายล้างอุปสรรค ลิงหกหูมีฝีมือเก่งกล้าเสมอหงอคง จะปราบลิงหกหูได้ต้องให้พระยูไลชี้ช่อง แล้วหงอคงจึงได้ร่วมทางอัญเชิญพระไตรปิฎกกับพระถังซัมจั๋งต่อไป